ค่ะโจทย์ข้อที่ 5 นะคะ จงหาความสัมพันธ์เวียนเกิดสำหรับจำนวนวิธีในการวางเหรียญ n เหรียญ ซ้อนกันนะคะ เมื่อมีเหรียญสีแดงขาวแล้วก็น้ำเงิน โดยที่มีข้อแม้ว่าสีแดงจะต้องไม่อยู่ติดกันนะคะ เราจะวางเหรียญ n เหรียญนะคะ แสดงว่าเหรียญเนี่ยมีโอกาสเป็นกี่จำนวนก็ได้ มีทั้งหมด n เหรียญนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ นะคะ โดยเริ่มต้นที่เราวางเหรียญหนึ่งก่อนนะคะ เป็น A1 ถ้าเป็นกรณีของ A1 เราวางเหรียญเดียว ช่องนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแดงขาวหรือว่าน้ำเงินก็ได้ แสดงว่าได้3วิธีนะคะ A1 ก็จะเป็น3นะคะ ต่อไป A2 บ้าง A2 ก็คือวาง2ที่ เรียกซูมนะคะ A2 ก็คือวาง2ตำแหน่งนะคะ2ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกอาจจะเป็นแดงขอเขียนเป็นดอเด็กนะคะ ตำแหน่ง2อาจจะเป็นขาวก็ได้ แดง น้ำเงินก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นขาวบ้าง ขาว ขาวขาว ขอขาวแดงก่อนนะคะ ขาวขาวก็ได้ ขาวน้ำเงินก็ได้ นะคะ ถ้าเป็นน้ำเงินก็น้ำเงินแดง น้ำเงินขาว แล้วก็น้ำเงินน้ำเงินนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าแดงกับแดงแบบนี้ไม่ได้นะคะ แสดงว่าได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 วิธีนะคะ หรือจริงๆอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เนาะ เป็น2กรณีใช่ไหมคะ กรณีแรกเราให้เป็น3หรือว่าทุกจำนวนก่อน กรณีที่2ก็ให้เป็น3ทุกจำนวน แล้วก็ลบ1กรณี ซึ่งกรณีนี้ก็คือแดงกับแดงเนาะ หรือบางคนอาจจะนับวิธีแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าจำนวนก็มีไม่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้ก็ได้เป็น9ลบ1ก็8วิธีเหมือนกันนะคะ ก็ได้เป็น8ต่อไป A3 บ้าง ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ A3 เท่ากับเท่าไหร่ก็คิดเป็น3 1 2 3 3 กรณีนะคะ แดงกับแดงห้ามอยู่ติดกันใช่ไหมคะ ถ้าแดงกับแดงห้ามอยู่ติดกันเป็นแบบนี้ ไม่ได้ เป็นแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากการฟิกนะคะ หรือว่ากำหนด แดงไว้ก่อนนะคะ ถ้าสมมุติแดงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแดงไม่ได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นได้เพียงแค่ขาวกับน้ำเงินนะคะ แต่ว่าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เป็นได้ทุกจำนวนเนาะ แดงขาวน้ำเงิน ซึ่งอันนี้เป็นได้1กรณีนะคะ1คูณ2แล้วก็คูณ3ก็ได้เป็น6กรณีนะคะ 6 กรณี แล้วถ้าให้แดงอยู่ตรงกลางบ้างนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นแดงไม่ได้ซ้าย แดงไม่ได้นะคะขวาก็แดงไม่ได้แสดงว่าตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นแค่ขาวกับน้ำเงินขาวกับน้ำเงิน นะคะ อันนี้ก็ได้เป็น2คูณ1คูณ2อันนี้ก็ได้เป็น4กรณี นะคะต่อไปถ้าแดงอยู่ฝั่งขวาขวาสุดบ้างนะคะแดงอยู่ฝั่งขวา อันนี้ฟิก แดงซ้ายตรงกลางแล้วก็ขวานะคะแดงอยู่ฝั่งขวาสุด ตรงนี้ก็ห้ามแดงใช่ไหมคะตำแหน่งตรงกลางห้ามแดงก็ต้องเป็นไม่ขาวก็น้ำเงินแต่ตำแหน่งข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ก็เป็นแดงขาวน้ำเงินเนาะ ก็เป็น3คูณด้วย2นะคะแล้วก็คูณด้วย1ก็ได้เป็น6นำกรณีมาบวกกันรวมทั้งหมดก็เป็น6บวก4บวก6ก็ได้เป็น16นะคะอันนี้ก็ได้16วิธี ไปเรื่อยๆจนถึง an นะคะเขียนเป็น an เนาะ an จะเท่ากับเท่าไหร่นะแล้วก็ คิดพิจารณาทีละอันนะคะ ถ้าเริ่มต้นก่อน แดงห้ามอยู่ติดกันใช่ไหมคะ ไม่รู้แหละว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ ถ้าให้แดงอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ห้ามเป็นแดงตรงนี้ก็มีโอกาสเป็น ขาวกับน้ำเงินใช่ไหมคะแล้วก็ตำแหน่งอื่นก็เป็นอะไรก็ได้เนาะตำแหน่งอื่นเป็นอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็จะได้เป็น1กรณีคูณ2กรณีแล้วก็คูณอีกกี่กรณีคะอันนี้ มี n จำนวนเนาะ ไปแล้ว2ตำแหน่งก็เป็น n ลบ2นะคะ n ลบ2คูณด้วย n ลบ2ก็ได้เป็น2คูณด้วย n ลบ2นะคะ2คูณด้วย n ลบ2อันนี้ก็จะเป็น2คูณด้วย n ลบ2แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเป็นแดงอยู่ฝั่งขวาบ้างนะคะขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ จุดๆด้วยนะโอเคแดงอยู่ฝั่งขวาตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นแค่ขาวกับน้ำเงินตรงนี้ก็เป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็ได้เป็น1คูณ2คูณด้วย n ลบ2ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และถ้าเป็นกรณีเราให้เป็น n ลบ1นะคะหักลบไป1กรณีนะคะ ถ้าแดงเป็น เรียกเขียนใหม่นะคะ จุดๆไปเรื่อยๆนะคะถ้าแดงอยู่ฝั่งขวาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเหลือทั้งหมด n ลบ1จำนวนใช่ไหมคะก็จะเป็น1คูณด้วย ตรงนี้ก็จะได้ n ลบ1นะคะก็เป็น n ลบ1ดังนั้นก็จะได้เป็น an นะคะ an เท่ากับ an ลบ1บวก2 an ลบ2นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะได้แล้วว่า x กำลังสองดูจาก pattern ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็น x กำลังสองเท่ากับ สีน้ำเงินนะคะ x กำลังสองเท่ากับ x ลบ2นะคะก็เป็น x กำลังสองลบ x บวก2เท่ากับ0อันนี้ก็แยกเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้ก็เลยต้องใช้สูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะคะก็เป็น1บวกลบ square root b กำลังสอง1นะคะลบด้วย4 a ก็คือ1 b ก็คือ2นะคะส่วน 2a a ก็คือ1นะคะก็ได้เป็น1บวกลบ square root 1ลบ8ก็ได้ลบ7นะคะส่วน2พอเป็น square root ลบ7เราก็จะได้เป็น1บวกลบ 7i นะคะส่วนด้วย2นั่นเองนะคะก็จะได้แล้วว่าอัลฟาเท่ากับ1บวก 7i หาร2แล้วก็เบต้าเท่ากับ1ลบ 7i หาร2นะคะอันนี้ก็จะประมาณนี้จากนั้นเราก็ แก้นะคะระบบสมการ จาก an เท่ากับ a อัลฟากำลัง n บวก b เบต้ากำลัง n นะคะ ก็นำแต่ละตัวนี้ไปแทนโดยเรารู้แล้วว่า a 1เท่ากับ3แล้วก็ a 2เท่ากับ8นะคะ เรารู้2จำนวนนี้ a 1คือ3 3แทน a แทน n ด้วย1นะคะก็เป็น a อัลฟาบวก b เบต้า อันนี้ก็เป็นสมการที่1เนาะ แล้วก็สมการที่2แทน a ด้วย 8 an เท่ากับ8เนาะแทน n ด้วย2ก็เป็น a อัลฟากำลัง2บวก b เบต้ากำลัง2อันนี้ก็เป็นสมการที่2ทีนี้จากสมการเบื้องต้นตรงนี้นะคะเราจะได้ว่า อัลฟา กำลัง2เท่ากับอัลฟาลบ2นะคะ อัลฟากำลัง2เท่ากับอัลฟาลบ2อันนี้ขออนุญาตเขียน มาเขียนตรงนี้ต่อนะคะก็เป็นสมการที่2ลบสมการที่1ก็ได้เป็น5เท่ากับ a อัลฟากำลัง2ลบ b อัลฟานะคะแล้วก็บวก b เบต้ากำลัง2ลบ b เบต้าค่ะก็ได้เป็น5เท่ากับ a อัลฟาคูณด้วยอัลฟาลบ1